บาดเน ฟังเสียงนางนี่ให้ แก่น้อยให้อยู่บอนบอนแม่ใหญ่เอ้ย โอ้ยน้อแม่ว่างบ่มียามควานยามกลางคืนกะหำเจ้าหำห้องยามกลางคืนกะหำห้องจะกำควางจ้องเอ็ดหยัง เพิ่นยังว่าจะนี้โอยอดห้องแม่นไผว่าดอกกำยัง อดีตหลังมีมาจังได้รู้จักบ่ มันทำผิดไปจักก่อเว้นกรรมเจอน้ำพาไปไง เนี่ยข้างเป็นนางโมลาก็ว่าใจโลภเดียวจึงแขนห้อยดอกจองเครือ แม่ใหญ่เอ้ยจังได้ห้องงามให้แขนจองอยู่ย่อยให้ก็ว่านางไหลใจตั้งแต่เป็นดอกคนคนเนี่ยจานสำรองในเนียนพ่ออาจารย์พ่อเป็นคนแต่งน้อโยมแม่น้อโยม พ่อมาแสดงบอกไปตามเรื่องดอกเทมี แม่เอ๋ยแม่ในมือนิ่มเอ็ดที่ยิ่งโมนี่ไหลเล่เหลี่ยมมันยานางโมลากากีได้ว่ามาแต่ข้าวกิมเนี่ยยิ่งโมดีมีไหลเล่ ทำคนว่องตั้งหลายทางใส่ที่มันยายามออกเล่ตมโอ้ใจลมลูกบ่ไหว เนี่ย ยิ่งคือพวกโยมแม่โยมเอื้อยโยมพี่โยมป้าบ้านน้องบัวนี่จานสำรองกะสิขอยกไว้บ่ก้าวกายดอกยิ่งดี ขอยามนี้จะยิ่งเก๋กันดอกลงให้เสียรู้ขอเชิญชูย่อยองยิ่งดีโปเพศแม่ โยมแม่เอ้ยพากันจำใบแน่นังโมลามานามเอ้ยกำกัวดอกเนาเมน เป็นประเวนนางขาผัวตายยกกลางป่าดอกแม่เอ้ย ขังเป็นนางมอลาก็ว่าใจรอบเดียวจึงกำเกี่ยวดอกทองเครือ มาบัดนี้ฉันจะฟังดอกเบิง ทองเรื่องนิทานไข่ อดีตไก่ล้วนล้านผ่านมาใจยนยาง นั่งมีจอมกษัตริย์จางลูกของปางน้อตุ้ม ไผ่ โอ้ยโอรสสาธิราชไทยมีบทใบดอกหนึ่งองค์ น้ำที่คนกาวปงเบาบงจนติดต่อเสื้อบาจันตะโครบโรบน้ำยศย้อยบ่มีแนวเกียงหอนนะว่อนหยังเจ้าจากยางแม่เอ๋ยแม่พ้นนี่ก่อนย้อนยานคือพมฟ้าดอกเทพบอน มาเมื่อนี้หลานสำรองก็รู้ว่าพระตัดยนต์บ่ยาวยืดสาทายายจะมาเพียงเล่าเล่าเนี่ยจนตัดยนต์ ย่อมาจ่าแต่เพียงย่อตัดความยาวสาวความยืดย่านผู้ฟังที่เกิดยงจึงจ่าย่อบ่ว่ายาว จันตะโครบเท้าได้เหินนางบังหอ เหมือนไม่หกเขินลมออกเรียนนอกความรัว เลยเราไปถึงเจ้า พระฤาษีตนวิเศษ เวทและมนต์กะหำหัวเรียนได้ดอกแก่มา โดนตลอดนั้นซาเลยเลียนศาสตร์แต่สินจบทำไมจันตะโครบหำกันยิ่งถึงบ้านจะได้ละอาจารย์ทาน กลับขึ้นเมื่อตุ้ม ไผ่ ใส่ลงเหมือดเลยผมใส่เหมือดเลย โอ้ยเด้อแนวใดใดกะเสียสอนให้เรียบร้อยหมดใส่ดอกบ่อำยังแต่สิ่งเลิศล้ำแม่น้ำว่าประโอบทองเป็นของดีมีเองกระโรบงามอยู่ในหัน น้ำมาก่อนเธอนั้น สื่อโมลาง โมลา ผิวเนื้อไข่เป็นไงเออ องค์เลอสีสั่งไว้ไปหอดเมืองย้ำใดจังสิเปิดบังใดสิจักหูดอกสัวดี เรือสีสินสั่งทอนี้ถือเป็นเรื่องความลับพนะแม่ใหญ่มือจับเอาเป่าโอบท้องแนวกาปลา ขึ้นบ้าน และอาจารย์ให้นาปนาสันนอนอกัน ทอง ไม่ใหญ่เอ้ยพองสงสัยพระโอบทองสิแม่นยังอยู่ซ่อนอยู่ในหันแปลกกะใจ พ่อไปว่าทมไม่กันไปปากันดกหนา จันทโคเลยเริ่มสัญญาพระฤาษีเอพอมู ดอกนี้ตาหัน ยังมาท่านถึงบ้านกุมันดาเอ้ยกุมันบาเลยเปิดเบิงเปิดแล้วกะเบิงเปิดแล้วกะเบิง โอ้ยน้อแม่โดยข้าจิตบ่ถึงกลายเป็นเยงนมนาโมลาน้องเสือปนาง ถ้ามองเห็นจนมาตาสีข้างปากกะสันข้างกะแข็งสวยก็เทว่าแปงกะปอนลงมาให้บางบันได กะสมดามนะแม่เอ๋ยแม่บางบันไดกะสมเนื้อ นะบ่มีเสียจากบอนดอกแม่เอ๋ยเนี่ย นางโมลาเจ้าร่อนดอกงามแท้เลือนคน ต่อจากนั้นจึงเกิดความรักใครในระหว่างดอกทั้งสองตกลงของความสุขดอกความกันสมสอน นอนน้ำดินกินน้ำยาเวลาเดินเพลิน เที่ยว ลาเอ้ย ตั้งรักเดียวใจเดียวคำเบาน้องและอายที่ไตรวม ดอกความขม ขณะนั้นพ่อไปหอดบ้านลมไก่ป่าเป็นลงเหลงขณะนั้นจนปัดเลี้ยงมาลัดกันบอนขนันเอาไว้พ่อจนเหลียวเห็นหน้า นางโมลา เกิดหาคว แม่ใหญ่เอ้ยนี่ละเป็นต้นก่อ มันโมลาสิเกิดบาถึงกับขาดอกเข็นผัว สันดานยิ่งสาดสัวสำแดงเด็ดอิทธิฤทธิ์คิดนอกใจผัวตนไปมักโยนผู้ใจร้ายเนี่ยบ่ไอดินบ่ไอป่าเทวดาเพิ่นเสียแสงแน่นอนขณะเกิดจึงแยงผัวพัดลมคมขี้ดินพนะแม่ใหญ่เอ้ย จันทโคยานชีวิตเต้าสิ้นกะเอินเอ้ยเผยว่าจาจังตะโกนให้โมลา โมลา เงินประกันออกมาให้ นั่งโมลาสองใจดอกแม่เอ้ยเห็นพาจนรถลัวจากมีผัวกลัวมาใหม่จับประกันเงินไปเงินทางปลายดาบกาให้ผัวแก้วรับเอาพนะแม่ใหญ่เอ้ย จากว่าเล่าสิเฝ้าหรือจังใดล่ะฟังเป็นฟังตายนะแม่เนาะแล้วก็จับทั้งดำแม่ก็เด้ไปให้ผัว อ้าวเนาะแม่ขนานโจรใดเห็นแล้วกะบ่ยัง บ่นับหนึ่งสองสามพนะแม่ใหญ่ ดามประกันอยู่ทั้งโต อีแม่โม ลา น้อง สองเมื่อกำแท่งนาวจันตะโคดอกเลือดลังคุณโยมเอ๋ยดาบแท่งเถือกบอนจังไฟสิทนนออยู่ใดโอ้ยบาเท้า กาเท้าตายแล้วกะว่า ศาสตร์ทา อยู่ โอ้ โอ้ย โอ้ ย โอ้ย โอ้ย น้อมนอง หูบ่น้อแม่ใหญ่น้อเหตุที่เดือกบ่ไลขากะย้อนว่าเมียคด หยุดโลหิตเปิดดินกินขจรดอกข้าวปุ่ง ตกลงจนเอาซ้อนนอนน้ำจริงกอมพนายแม่ใหญ่โจรนั้นทำท่าหักท่าหอมแต่บ่ได้ใจต่อก้อยบ่ไว้ใจต่อก้อยเขาอ้อยเล่นอยู่หนึ่งคืน ตื่นมือเศร้าผัวเลยจากนี้ป่าตื่นมือเศร้าจนเลยจากนี้ป่าปล่อยนางโมลาอยู่ป่าดงพงไม้ฟังเสียงเฮหนไห้หาผัวน้อยกกลาง ป่าเป็นไงเอ้ยยิ่งหน้าเนื้อใจมาไปเห็นพระซาผู้ก็เลยเบาดอกเก้าเสียง เนี่ยองค์เห็นพระทราบเรื่อง แม่ใหญ่เอ้ยก็เลยสาบให้ตามเรื่องที่บัดสีสาบไปเป็นนางนี้ยกป่าดงดอกพงไม้เนี่ยส่วนไว้กันตะโคลบนั้นป่าอินทากาจังใด เนี่ย มาโปรดให้กลับคืนดอกแม่เด้อ เนี่ย ส่วนโมลาใจเศร้าอัปเปสีกะมอมพระอินทาดอกบ่พร้อมกันเอาไว้สิเกิดภัยเนี่ยจังได้สาบแสงให้ตามเรื่องที่บัดสีสาบไปเป็นนางนี้ อยู่ป่าดงคงไม่ฟังเสียงหนให้หาผัวน้องเกินว่าชัว อ้องว่าผัวผัวผัว ผัว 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 สมาห้องบ่คือแท้ ใส่ละเสียแดงๆไม่ผู้ห้องคือบ่มาห้องเหมือนกันนะ ห้องบ่คือดอกวัดตี มันบ่คือก็สิห้องเอาดอกเนาะ โอ้ยน้อไม่ห้องบ่ผัวผัวผัว ฟังเสียงปวดปวดห้องแขนห้อยโยกงายัง บังรูปร่างหน้ากะกำดำมองพนายแม่ใหญ่ยาขอบนั่งเดินผิดของเหตุประเพณีบ้านเนี่ย บ่มีไผสงสารนานางโมลาบ่นากำแม่ใหญ่เอ้ยเพิ่นยังว่ากันบ่ได้หลายใจแม่นสินาบ่ดำ ใจกระดำจังน้ำกะในหม้อที่กิมจุ่มคามเนี่ยต่อจากนั้นกันไปเริ่มข้อห้ามศีลข้อห้าศีลห้าข้อนั้นมีเสือว่ากามี การล่วงเกินประเพณีโบราณเบากะสิเป็นคือนี่หรือจะนี่ดอกนากรรมแม่ใหญ่เอ้ยพี่น้องเอ้ยไผว่าเสียบนกรรมนะก็จะได้ลองน้ำกันใน หม้อดอกแผ่นแดงแห้งศพเด็กเสียตอดใส่หมาสิไลกินหนังกันไปยังหลายรัก กันไปยังหลายผัว กันไปยังหลายกิ๊ก กิ๊กกิ๊กกิ๊ก จงระวังเอาไปนี่ท่านนางหลายใจมันก็เป็นเคือนิ่ม คือสนีดอกนากำ โยมเอ้ยโยมไปบ่เสียบนกำระวังเด้อพวกหมู่เจ้าระวังไว้ เนี่ย ว่าบ่เตือนแม่นบ่น้อแม่ใหญ่เอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย น้อน้อ น้อ อ่ะเป็นอบานิท่านเรื่องนางโมลาจบลงแถมไทย